ชินบัญชรเป็นบทสวดมนต์บทหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยนิยมสวดมากที่สุด สันนิษฐานว่าพระเถระชาวล้านนาเป็นผู้แต่งขึ้น และเป็นพระคาถาสำคัญในพิธีกรรมตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา ดังปรากฏหลักฐานในพระราชพิธีจักรพรรดิราชาธิราช ต่อมาได้ปรับปรุงแก้ไขให้สมบูรณ์ขึ้น โดยเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดระฆังโฆสิตาราม
ข้าพเจ้าขอกราบขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไม่ว่าจะด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ไม่ว่าด้วยความตั้งใจ หรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม ขอท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรม โปรดปลดปล่อยข้าพเจ้าจากบ่วงแห่งกรรม ให้ข้าพเจ้ามีชีวิตใหม่ที่ดี มีบุญหนุน มีโชคหนุน พ้นทุกโศก โรคภัยอุปสรรคทั้งปวง
สาธุ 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 ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารัง สวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนถัญโยปิธิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุบาสุงวามะโสตเก เกสาโตปิธิภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจะอิเมชาตา นะลาแตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเทสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกัง ทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลีมาละกัง ขันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชะทนังอาสิ เสสาปาการะสันทิตา ชินานานาวรสังยุตตา สัตตปาการะลังกตา วาตปิตาทสัญชาตา พาหิรชตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วาสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหารันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโต สุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะรามิชินะปัญชเรติ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารัง สวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนถัญโยปิธิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุบาสุงวามะโสตะเก เกสะโตปิธิภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจะอิเมชาตา นะลาแตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเทสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกัง ทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลีมาละกัง ขันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชะทนังอาสิ เสสาปาการะสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตตา สัตตปาการะลังกตา วาตปิตาทสัญชาตา พาหิรชตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วาสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหารันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโต สุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะรามิชินะปัญชเรติ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารัง สวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิธิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสาวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุบาสุงวามะโสตะเก เกสะโตปิธิภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจะอิเมชาตา นะลาแตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเทสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตสุตตกัง ทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลีมาละกัง ขันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชะทนังอาสิ เสสาปาการะสันทิตา ชินานานาวรสังยุตตา สัตตปาการะลังกตา วาตปิตาทสัญชาตา พาหิรชตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วาสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหารันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโต สุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะรามิชินะปัญชเรติ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารัง สวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปติทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปติทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปติทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนถัญโยปิธิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสาวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุบาสุงวามะโสตะเก เกสาโตปิธิภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจะอิเมชาตา นะลาแตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเทสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกัง ทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลีมาละกัง ขันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชะทนังอาสิ เสสาปาการะสันทิตา ชินานานาวรสังยุตตา สัตตปาการะลังกตา วาตปิตาทสัญชาตา พาหิรชตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วาสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหารันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโต สุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะรามิชินะปัญชเรติ
ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารัง สวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนถัญโยปิธิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุบาสุงวามะโสตะเก เกสาโตปิธิภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจะอิเมชาตา นะลาแตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา
ชลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเทสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกัง ทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลีมาละกัง ขันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชะทนังอาสิ เสสาปาการะสันทิตา ชินานานาวรสังยุตตา สัตตปาการะลังกตา วาตปิตาทสัญชาตา พาหิรชตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วาสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหารันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโต สุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะรามิชินะปัญชเรติ
ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารัง สวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพะคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนถัญโยปิธิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสาวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุบาสุงวามะโสตะเก เกสาโตปิธิภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจะอิเมชาตา นะลาแตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา
Jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā. Asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti.
สาธุ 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 ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุขความเจริญ เทวดาคุ้มครองรักษา ข้าพเจ้าขอกราบขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไม่ว่าจะด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ไม่ว่าด้วยความตั้งใจ หรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม ขอท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรม โปรดปลดปล่อยข้าพเจ้าจากบ่วงแห่งกรรม ให้ข้าพเจ้ามีชีวิตใหม่ที่ดี มีบุญหนุน มีโชคหนุน พ้นทุกข์โศก โรคภัยอุปสรรคทั้งปวง